ไปไหนก็
เดี๋ยวของกินก่อน
โอ้ยหลายได้ว่ะ ฮะ โอ้ผมมีติดใส่ นี่มีติดใส่เลยกะ
มีมือกำกับแล้ว
มือมีสองข้างครับ มือมีสองข้างนะ
กะเออมือมีกี่ข้างพี่มีสองข้างยังบอกไต่มาตัวน่ะ เอออีกะเบาลงท้าหน่อย
ไหวแล้วนะไหวแล้วนะ
ไหว เอา
อันนี้มือวิเศษ
อ๋อเอาก่อนเอาก่อน
มือวิเศษ
เดี๋ยวไปแบ่งกันพุ่นนะ
น้ำเลยน้ำเลยน้ำเลย
เอาเต็มกระเป๋านะป้า
ไอ้นมเฮียนตา
เอาเต็มกระเป๋านะป้า
ไอ้นมเฮียนตา
ไอ้หนุ่มโรงงานล่ะ
ไอ้นมโรงทานแล้ว
ผลไม้มั้งกะ
ไปพุ่นนะ
พอแล้วกะพอ
เสียได้เหมือนเอาเดี๋ยวถุงไว้ให้สักคำเหรอ
แล้วไปซ่อนถุงไปซ่อนถุง
ไปซ่อนถุง
พอ
เสียได้เหมือนเอาเดี๋ยวถุงไว้ให้สักคำเหรอ
แล้วไปซ่อนถุงไปซ่อนถุง
ไปซ่อนถุงไหม
พอก่อนมาแกว่า เออลงท้านอย่างไรวะนี่ เลยอย่างไรวะนี่ เลยอันเดียวคือเปิ่นต่ำคนเดียวก็ได้ เอาหลอดปืนนะ หลอดปืนนะ เอาเนี่ยวันนี้สั่งก็ต่ำคนเดียวครับเนาะ เอาละอ่ะยอก เข้าใจลูกค้าอย่ามาแล้วยังกั้งลูก
จะตำไหมจะตำไหม
เออใส่นี่ไปน้ำตาล บีบมะนาวใส่หน่อย
ไอ้หลัง
เอาใส่บัว อันนี้ตำเองครับพอ คนตำบัตัน
บัดใจแล้วก็ฟังใส่แนมนี่หยัง ก็ยังบัดตำที่ตำนี่มันแล้วกัน
เอาใส่ปัว
ผมขอเดียว
เออแต่ก่อนขายอยู่ไหนครับนี่ปตทแม่ขจานเหรอ
ตอนขายอยู่ที่กรุงเทพครับ
สวัสดีครับอาจารย์
โอ้อัน
อาชีพนะครับล่ะ
อะไร
อาชีพครับ
ลูกค้ามารับเปลี่ยนอาชีพ
วันนี้มาอุดหนุนเนี่ยสักหน่อยนะครับเนาะ
ครับเปลี่ยนอาชีพไหมครับแต่ก่อนแกขายอยู่แถวปตทแม่ขจานนะครับแล้วก็ย้ายไปกรุงเทพค่ะ
อ๋อขายอะไรอย่างครับนะ
ขายส้มตำครับ
ครับจิ้มส้มเลย
ตำทะเลตำอย่างได้สปาครับ ตำสองเล้า
ทำส้มเราหัวใจร้ายนะแก
เดี๋ยวขอจิ้มฝีมือครับนะครับเนาะ
เดี๋ยวลองคือเจนเป็นคนชิมมาเนาะ
ครับผม
เออ
โอ้ใส่ปากกาส้มเลยครับ
ก็เจนเนี่ยก็กินหนักเป็นยาทากินหนักเป็นยาระบาย
อ้าวสลับเลยกันสลับครก เลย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  ยังเสียน
โอเค
เอาเลย
ได้กินแน่
เอาทองใส่เลย เอาเลยยอกเลยก็เนี่ย เลย
ครับ
โคกได้กะฟิวอีกอะ
อันนี้
เออหอมสู้ไปก่อน
เออสุดยอดครับ
เดี๋ยว ต้องลองจิ้มก่อน
น้ำลายพุเลยแบบเฮ้ย
คนเนี้ยจิ้มตัว
เสียดายไม่ประกอบเนาะเอาหอลูกค้าเลยมาละดอก เอาหอลูกค้าเลยมาละดอก เอาออกมาก่อน รอปืนนั่นก็ได้ นั่นก็ได้
ไป
เอาคือเจนเหมือนคนจิ้มอ่ะ
อ๋อ
เอาเจนจิ้มแล้วละล้ำอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเนาะ
เอาเลยเจนหยอกแล้ว
ขออนุญาตถอนแม็กกันนะครับ
เอาถอดแมสเอาถอดแมส
กินมาได้นะครับเนาะ
โอ้วันนี้ได้ดาราหน้ากองผ่านเทปเลย
ครับ ตำเองแต่ก่อนตำอยู่กรุงเทพครับผมนะครับครับ
อันนี้ต่ำคนเดียวเนาะ เอาร้องกันละ
ช่วงโควิดเลยปิกมาอยู่
ตอนหน้ากองต้องอื้อหือด้วยนะ เป็นได้ <laughs> อย่ามาไข่หัว ฮะ
1 2 3อีกา
นี่กะสิ่งที่ต้องการ
ฮะ
1 2 3อีกา
นี่กะสิ่งที่ต้องการ โอเคครับรับแต่แล้วครับ
ล้ำกับเจนพอได้เนาะ
ได้
โอเคครับ
ได้ครับ
ถ้าอย่าล้ำแต่ครับ
จิ้มจิ้มไปนานจิ้มครับ
ไปนานจิ้มมาแล้ว
อันนี้ตอนนั้นเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ตอนหน้ากล้องมาได้แต่ถ้ารับหลังแล้ว รับหลังเป็นได้ของล้ำอ่ะ
ล้ำอยู่
รับหลังเป็นได้ของล้ำอ่ะ
ล้ำอยู่
ผมอายติดเกมผมยา
เออ ก็ได้อย่างเพื่อนทำนะ
ฮะ
ได้อย่างครับ
ผัดไทย
กำลังจะไปพัดไทยกำลังจะมากะ
ปัญหายังมาข้ามค้าใจ
เอามาเลยมาเลยเข้าใจ
เดี๋ยวเต็มไม้เต็มมือเดี๋ยว
เปล่าเนี่ย
ก็เอาอย่างครับ โอ้ได้หลายอย่างนู้นอ่ะ
ครับ
โอ้แม่ผมขออันนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ครับ
มือป้อยกับมีกำนี่แหละ
ไปมาเก็บฟ้ามาเก็บขันโตครับวันนี้ เนี่ยขันโต
เนี่ยขันโต
อ๋อ
กิน
เนี่ยติดปัดจืด
เนี่ย
เดี๋ยวกันเลย เดี๋ยวป้าไปมาเลี้ยงขันโตง
เนี่ยครับ กินแล้วกันนะ
เดี๋ยวป้าไปมาเลี้ยงขันโตง
เนี่ยครับ กินแล้วกันนะ
เนี่ยบรรยากาศ มา เฮ้ยเอาอย่างมาละ เฮ้ยเอาอย่างมาละ โอ้ เฮ้ยมากินด้วยกัน
เฮ้ยรถจอดไหนกัน
อยู่หลังโฮงทานนี่กัน
โอ้เอารถจอดใกล้โรงทานได้กะ
อยู่หลัง
ตัวเจ้าอย่างก้อน
ผมจะบอกหัวเตียนไป
ไปเดี๋ยวไปส่งกันพอ
หัวเตียนเสีย
พอแล้ว
มันนี่ยุ่งยากแต่ปิดบ้านกับไม่ได้ปิด
อย่ามารถจอดใกล้โรงทานนี่แต่ว่าเนาะ
ขวาไอ้พี่
อ๋อ เอาอย่างก็บอกหัวเตียนไง
บอกหัวเตียน เดี๋ยวผ่อก่อนเด้อ มีก็มี บ่ฮู้เด้อ รถกะ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวเอาไปซ่อม ซ่อมรถหัวฉีดแม่ตี้บ้านหั้นเหีย เดี๋ยวผ่อก่อนเด้อ
เอารถจอดใกล้โรงทานนี่วะ
ก็ไปใครพูดน้อยกะ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมไปปู๊น
เดี๋ยวปี้ผ่อก่อนเต๊อะว่ามีก็มี
ก็เปิดแต๊ๆ เปิดแต๊ๆ
หัน หัน ไอ้หยังน่ะ ฮะ
เดี๋ยว
อย่างนะ ปาด
ป่าเลย
ปาด
ป่าเลย
ถึงว่าเอารถมาจอดตี้ใกล้โรงทานนี่ อย่างบ่ล้ำบ่เหลือนี่
ปี้มีบัตรสมาชิกล่ะ
เออ เอาไก่
ปี้มีบัตรสมาชิกล่ะ
ว่าแต่ว่าเดี๋ยวมาปั่นกั๋น บ่เป๋น ว่าแต่
อันนี้จะไปหื้อเมียตี้บ้าน อันนี้อยากเข้าแรง
บ่เป๋น ว่าแต่
อันนี้จะไปหื้อเมียตี้บ้าน อันนี้อยากเข้าแรง
ของกลางอยู่นี่ นี่ผมจะยืมนี่บ่ได้ นี่
อ๋อ แต่นี่บ่เกี่ยวกะ
นี่บ่เกี่ยว โอ้ย เหมาะๆ ทั้งนั้น โด โด โด
ขาไก่ เอารถจอดใกล้โรงทานนี่วะ
เอาอีกกะมอ เอาอีกกะมอ
เมียปี เก็บไว้ เก็บไว้
เอาอีกกะมอ เอาอีกกะมอ
เมียปีบ่ได้กิ๋นข้าวบ่เตี้ย เก็บไว้
อันนี้พกไว้ เอา
พกไว้
เออ เออ เอาไป จะได้ไหน
ไอ้หยังกะมาฮู้
ไป จะได้ไหน
ไอ้หยังกะมาฮู้
เอารถจอดใกล้โรงทานนี่วะ